สวัสดีค่ะ มาเรียนคณิตศาสตร์กับครูรัตนาภรณ์กันนะคะ วันนี้ให้นักเรียนหยิบหนังสือคณิตศาสตร์นะคะ ขึ้นมานะคะ พร้อมกับแบบหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่ม2เลยค่ะ หยิบขึ้นมาคู่กัน2เล่มเลยนะคะ เสร็จแล้ววันนี้เราจะเรียนเรื่องเวลาค่ะ เรามาดูในหนังสือกันก่อนนะคะ เอาเป็นที่หนังสือก่อนนะคะ ตอนนี้ให้นักเรียนเปิดหน้า 120ถ้านักเรียนไม่ได้เปิดนักเรียนก็ดูพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ เรามาต่อที่ 1.3 ค่ะ การบอกระยะเวลาเป็นวันและสัปดาห์นะคะ พิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้นะคะ อันนี้เขาก็จะเป็นปฏิทินมาให้นักเรียนของเดือนมีนาคม 2561 นะคะ เขาถามว่า ซีนีเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศตั้งแต่วันที่ 5 มีนาคม พศ 2561 ถึงวันที่ 11 มีนาคม 2561 นะ เป็นระยะเวลากี่วันนะคะนักเรียนมาดูที่ในปฏิทินนะ วันที่ซีนีออกเดินทางก็คือวันที่ 5 ใช่ไหมคะ วันที่ซีนีเดินทางกลับถึงบ้านก็คือวันที่ 11 นะคะ นักเรียนดูซิว่ามันเป็นระยะเวลากี่วัน นักเรียนก็นับไปเลยค่ะ 1 เรานับตั้งแต่วันที่ 5 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 คำตอบข้อนี้คือเป็นเวลา 7 วันนะคะ ไม่ยากมากนะคะ ต่อไปเราอันนี้เสร็จแล้วนะคะ อันบนเสร็จแล้วเราไปดูอันต่อไปเลยค่ะ เราเริ่มนับตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้าย จะได้ระยะเวลาทั้งหมดโอเคค่ะ อันนี้ก็คือเขาสรุปให้นะสรุปให้อีกทีนะ เราเริ่มนับตั้งแต่วันแรก วันแรกก็คือวันที่ 5 นะคะ จนถึงวันสุดท้ายก็คือวันที่ 11 จะได้ระยะเวลาทั้งหมดจำนวนวันที่สินีเดินทางไปเที่ยวนะคะ ก็คือเมื่อกี้เรานับได้ก็คือเป็นเวลา 7 วันนะคะ เริ่มนับตั้งแต่วันที่ 5 ก็เป็น 1 2 3 4 5 6 และก็ 7 คำตอบก็คือเป็นเวลา 7 วันนะคะทีนี้ไปดูที่ข้อที่ 2 ค่ะ อันนี้คือของข้อแรกนะคะ เสร็จละ ไปดูข้อที่ 2 นะคะ จะเป็นปฏิทินของเดือนสิงหาคม 2561 นะคะ ลูกแมวเกิดวันที่ 4 สิงหาคม พศ 2561 ถ้าวันนี้ตรงกับวันที่ 24 สิงหาคม พศ 2561 ลูกแมวจะมีอายุเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เขาบอกว่าวันที่ลูกแมวเกิดก็คือวันที่ 4 นะคะ แล้วก็วันที่ณปัจจุบันก็คือวันที่ 24ไปดูข้างล่างเขาบอกว่า 7 วันเท่ากับ 1 สัปดาห์ นะ 7 วันเท่ากับ 1 สัปดาห์ เขาถามว่าขอทวนคำถามอีกที ลูกแมวเกิดวันที่ 4 สิงหาคม พศ 2561 ถ้าวันนี้ตรงกับวันที่ 24 2561 ลูกแมวจะมีอายุเท่าไหร่ใช่ไหมโอเคเขาบอกว่าเราเริ่มนับตั้งแต่วันแรกวันแรกก็คือวันที่4ค่ะ จนถึงวันสุดท้ายก็คือวันที่24นะคะจากนั้นนำ7มาหารเนื่องจาก7วันเท่ากับ1สัปดาห์จะได้ระยะเวลาเป็นสัปดาห์ซึ่งจะเป็นอายุของลูกแมวเอาเราก็เริ่มนับเลยค่ะ เริ่มนับตั้งแต่วันที่4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21วัน ก็จะได้21วันนะคะ นักเรียนก็เอา27ไป21ไปหารกับ7ค่ะเพราะ1สัปดาห์มี7วัน3 7เอ้ยโทษทีค่ะนักเรียนก็ใช้สูตรคูณแม่7นะคะ7 7อะไรที่21 7 3เพราะฉะนั้นลูกแมวเกิดวันที่24สิงหาคมพศ2561ถ้าวันนี้ตรงกับวันที่24สิงหาคม2561ลูกแมวจะมีอายุ3สัปดาห์ค่ะ นี่คิดอย่างนี้นะคะโอเคค่ะไม่ยากนะคะตัวอย่างไป2ข้อไปดูตัวอย่างข้อที่3เอ้ยโทษทีค่ะไปดูที่ 1.4 นะคะ 1.4 การบอกระยะเวลาเป็นเดือนและปี นะพิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้เด็กชายพีระพงศ์เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนต้องเดินทางไปเรียนต่างประเทศตั้งแต่ เดือนมีนาคม 2561 ถึงเดือนพฤษภาคม 2562 เด็กชายพีระพงศ์ใช้ ระยะเวลาไปเรียนนานเท่าไรโอเคค่ะ เขาเดินพีระพงศ์เนี่ยเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนต้องเดินทางทวนนะตั้งแต่เดือนมีนา61นักเรียนคะตรงนี้เห็นไหมเขาจะเขียนให้เลยเด็กชายพีระพงศ์เดินทางไปเรียนตั้งแต่มีนาเนี่ยเห็นไหม มีนา61เห็นไหม ถึงเดือนพฤษภา62อันนี้สิ้นสุดที่พฤษภา62สิ้นสุดการเรียนที่พฤษภา62นะคะปี2562เขาถามว่าใช้ระยะเวลาไปเรียนนานเท่าไหร่เราก็เขาบอกว่า ในนี้เขากำกับไว้ว่า12เดือนเท่ากับ1ปี นะเขาจะใช้เวลาเท่าไหร่เราก็เริ่มนับเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะพอมาถึงตรงนี้ระยะเวลาตรงนี้นะคะนักเรียนมันจะได้เท่ากับ1ปี เนี่ยมาถึงตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่าครบ1ปี พอ1ปีเสร็จแล้วกุมภานะมีนาเมษาพฤษภาก็อีก3เดือนเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเด็กชายพีรพงษ์ใช้ระยะเวลาไปเรียนนาน1ปี3เดือนค่ะส่วนข้างล่างไม่ใช่นะคะไม่เกี่ยวอ่านทีนี้เราไปดูที่บันนัง แบบฝึกหัดกันบ้างค่ะนักเรียนหยิบเล่มแบบฝึกหัดนะคะพร้อมกับเปิดหน้า119โอเคค่ะทีนี้พอนักเรียนไปเปิดหน้า119นะคะมันจะมีแบบฝึกหัดให้เราทำไม่ยากค่ะนักเรียนอันนี้นะคะง่ายกว่าคลิปที่แล้วมากเลย ดูปฏิทินแล้วตอบคำถามต่อไปนี้นะคะในปฏิทินก็จะเป็นเดือนพฤษภาคม 2561 เขาบอกว่าข้อที่1นะคะเดี๋ยวเราอ่านกัน ครอบครัวของหญิงไปเที่ยวทะเลตั้งแต่วันที่29เมษายน พ.ศ. 2561 และกลับในวันที่3พฤษภาคม 2561 ครอบครัวของหญิงไปเที่ยวทะเลทั้งหมดกี่วันอ่ะนักเรียนเขาไปตั้งแต่วันที่เท่าไหร่29และก็กลับในวันที่3พฤษภาคม ใช่ไหม อันนี้นะนักเรียนวันที่1เนี่ยมันเป็นของเดือนพฤษภาแต่29กับ30มันเป็นของเดือนเมษานะเขาไปตั้งแต่วันที่29และกลับในวันที่3พฤษภาคมเพราะฉะนั้นเขาไปรวมกี่วันนักเรียนก็นับไป1 2 3 4และก็5ข้อนี้นะคะนักเรียนตอบ5วัน คนที่เรียนในสกูลไบนะคะ ดูพร้อมกับคุณครูไปเลยก็ได้นะคะต่อไปข้อที่2ค่ะ คุณครูขอลบอันนี้ก่อนจะได้ไม่ทำให้ปฏิทินของเรารกนะคะ ต่อไปข้อที่2ถ้าวันนี้เป็นวันที่30เมษายนวันที่30เมษายน2561นี่ โรงเรียนของหญิงจะเปิดเรียนอีกใน2สัปดาห์กับ2วัน โรงเรียนของหญิงจะเปิดเรียนวันที่เท่าไหร่นักเรียนคะ2สัปดาห์คือกี่วันคะ1สัปดาห์มี7วัน2สัปดาห์มี14วันค่ะ14บวกกับ2ค่ะเท่ากับ16วันใช่ไหม เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าโรงเรียนของหญิงจะเปิดภาคเรียนในวันที่เท่าไหร่นักเรียนก็นับไปเลยตั้งแต่วันที่30นะ นับไปเลย16วันก็นับไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 1616วันนะเพราะฉะนั้นโรงเรียนของหญิงก็จะเปิดเรียนในวันที่เท่าไหร่ ในวันที่เท่าไหร่ ในวันที่ 16 ถ้าวันนี้เป็นวันที่ 30 พศ 2561 โรงเรียนของหญิงจะเปิดเรียนภาคอีก2อ๋อนักเรียนอันนี้นะเวลาที่นักเรียนเริ่มนับ เดี๋ยวคุณครู อันนี้ในข้อนี้เวลาที่นักเรียนเริ่มนับนะนักเรียนจะต้องเริ่มนับจากวันที่ 1 เพราะในนี้เขาบอกว่าถ้าวันนี้เป็นวันที่ 30 เมษายนโรงเรียนของหญิงจะเปิดภาคเรียนในอีก2สัปดาห์เขาบอกว่าในอีก2สัปดาห์2วันเนี่ยโรงเรียนของหญิงจะเปิดภาคเรียนวันที่เท่าไหร่2สัปดาห์คือ14วันบวกอีก2ก็คือ16เราจะเริ่มนับต่อจากวันที่30ก็คือ1นี่เลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15และก็16เนี่ยเพราะฉะนั้นโรงเรียนของหญิงนะคะจะเปิดเรียนในวันที่16พฤษภาคม 2561ค่ะโอเคค่ะขอลบตรงนี้นะคะโอเคจะได้ไม่ลบนะคะต่อไปข้อที่3นะคะ ลบตรงนี้ด้วย จะได้ไม่ลบคุณครูลบให้ดู โอเคข้อที่3นะคะคุณพ่อของหญิงออกกำลังกายทุกวันอาทิตย์วันอังคารและวันพฤหัส ในเดือนพฤษภาคมพ.ศ. 2561คุณพ่อของหญิงออกกำลังกายทั้งหมดกี่วันเขาออกกำลังกายวันอะไรคะวันอาทิตย์ วันอังคารและวันพฤหัสบดีเขาบอกว่าเดือนพฤษภาด้วย พ่อของหญิงออกกำลังกาย ทั้งหมดกี่วันนักเรียนไปดูที่วันอาทิตย์วันอาทิตย์วันนี้ นี่ค่ะ4วันนี้วันที่29ไม่เกี่ยวเพราะวันที่29เป็นเดือนอะไรเดือนเมษา ต่อไปวันอังคาร วันอังคารปึ๊บ ต่อไปวันพฤหัสบดีโอเค เรามานับดูซิว่าพ่อของหญิงออกกำลังกายกี่วันนับได้เลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14วันค่ะพ่อของหญิงออกกำลังกายในเดือนพฤษภาคมทั้งหมด14วันนะคะต่อไปมาดูข้อที่5กันเลยค่ะข้อที่5นะคะพิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้แล้วตอบคำถาม มารินี ได้บรรจุเป็นข้าราชการครูตั้งแต่ปีพ.ศ. 2552 จนถึงพ.ศ. 2561 มารินีบรรจุเป็นข้าราชการครูได้กี่ปีเขามีเส้นแสดงพ.ศ.ใช่ไหมในนี้นะถ้าเรานับพ.ศ.เนี่ยมันก็จะนับได้กี่ปีนะบรรจุตั้งแต่ 2552 ใช่ไหม จนถึง 2561 ใช่ไหม 52 3 6 ข้อนี้วิธีการง่ายๆ เอาไปลบดีกว่าค่ะนักเรียน 2561 ลบ 2552 ค่ะ 1 ลบ 2 ไม่ได้ไปยืมเป็น 11 ตรงนี้ก็เหลือ 5 ค่ะ 11 ลบ 2 ก็เหลือ 9 ค่ะ เหลือ 0 0 0 เพราะฉะนั้นนะ ข้อนี้มารินีเป็นข้าราชการครูมาแล้ว 9 ปีค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับหน้านี้นะคะ คลิปนี้ก็ไม่ยากค่ะ มีแค่หน้าเดียวนะคะ คุณครูก็หวังว่านักเรียนคงทำได้ คุณครูขอให้นักเรียนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ